บ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสดีคัรับ
บ
อันแนะนำตัวว่ามาจากเรื่องอะไร
ครับผม สวัสดีครับ พวกเรามาจากท็อปฟอร์มกอดกันไหมนายตัวท็อป ผมสมาร์ทครับ
บูมครับ
ดู feedback ซีรีส์เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ดีมาก ๆ เลยครับ แล้วก็ใกล้จะมันเป็นโค้งสุดท้ายของซีรีส์พวกเราแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนครับผมกับท็อปฟอร์มกอดกันไหมนายตัวท็อปนะครับ เนื้อเรื่องตอนนี้เข้มข้นมาก ๆ เลยครับผม
อ่ะ มันเหลือกี่ EP สองเอ้ย
เหลือตอนนี้เหลืออีก
พฤหัสนี้
2 EP เองครับแล้วก็
ใช่ใช่
เนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยเข้มข้นมากๆเลยใช่ครับ แล้วก็ อาทิตย์นี้อะครับจะ on air เป็นEP ที่ 10 แล้ว
10
แล้วก็เป็น EP ที่บูมชอบที่สุดด้วย ใช่ครับ
ที่ย้อนกลับไป feedback เป็นยังไงบ้างมันสบายใจมันโล่งใจมันหายกดดันมั้ย
ด้วยครับผมแล้วก็แบบประทับใจมาก ๆ ที่แบบคือตอนแรกอ่ะพี่บูมจะคุยกับผมตลอด ว่าแบบกังวลเพราะมันมาจาก
มังงะ
มังงะชื่อดังมาก ๆ แล้วก็แบบกลัวแบบทำให้คนผิดหวังนะครับ แต่พอแบบเห็น feedback ในแต่ละ EP ก็รู้สึกดีมาก ๆ แล้วก็ขอขอบคุณที่ชื่นชอบพวกเรานะครับผมขอบคุณที่ติดตามมาก ๆ ครับ
อย่างบูมเป็นไงบ้างโล่งใจไหม เขาไม่ได้กด
ประทับใจครับประทับใจครับก็คือ feedback แฟนๆเนี่ยตอบรับดีมากครับแล้วก็แบบแฟนๆชื่นชอบมากๆแล้วแบบ คือเราเนี่ยล่าสุดก็คือ EP ล่าสุดเนี่ยเราขึ้น Worldwide Trending อันดับ 3 ด้วยใช่ครับแล้วก็แบบคือเราแบบเหมือนมันมี mission เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ WeTV อะครับเพราะว่าแบบเราจะมีโปรเจกต์แบบสามารถที่จะแบบได้ไปถ่ายโปรเจกต์ที่แบบ LED ตามแบบสื่อต่างๆครับแล้วก็แบบ
ครับ
ดีใจมากๆเลยครับที่แบบเราสามารถที่จะพิชิต Worldwide Trending อันดับ 3 ได้ใช่ครับ
พี่ถามในแง่ถ่ายทำก็บอกว่าทำถึงทำเหมือนในมังงะเลยเราโอเคไหมเพราะปกติถ้ามังงะมาทำทุกคนรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เหมือนไอ้นี่มันเหมือนเป๊ะเราสบายใจตรงนี้ไหม
สบายใจมากเลยครับ
สบายใจ
แล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าแฟนๆนะครับ cap scene ที่แบบว่ามันเหมือนกันแบบเหมือนแบบเหมือนแบบในมังงะกับ live action นะครับแบบ
เอามาเปรียบเทียบกัน
เอามาเปรียบเทียบกันใช่แล้วแบบเหมือนแบบ เขาแบบรู้ว่าแบบ production เราใส่ใจมากๆ แล้วก็แบบ ประทับใจมากๆครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าพูดถึงในมังงะฉาก NC อ่ะมันเป็นการ์ตูนมันก็สามารถวาดได้ตามจินตนาการแล้วมันใช้ได้จริงในการถ่ายทำที่ผ่านมามั้ย
มันอ้างอิงได้จริงครับผมในเรื่องของแบบ
ทำไมอ่ะ
ความรู้สึกของตัวละครแล้วก็ posture ครับผมมันช่วยได้มันช่วยได้ครับ
มันเป็นไงมันปวดตัวมั้ยสมาร์ทมันบิดตัวมั้ยเพราะว่ามันต้องมังงะมันลายเส้นค่อนข้างที่แบบ
ครับ
แรง
อ่า มัน
ท่ายากอย่างนี้เหรอ
ทำไม คิด เอาสิ่งที่คิดพูดออกมา
<laughs> ภาพในมังงะคือมันโหดมากแล้วถ้าเป็น live action คือแบบจะคงความเหมือนไว้แต่ว่าแบบจะ soft ลงหน่อยในบางท่วงท่าครับ
ใช่ครับ ก็คือเหมือนแบบเราแบบว่าพูดได้เลยครับว่าแฟนๆมังงะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใช่
แล้วอย่างสมาร์ททำเหมือนจินใน character เลยมั้ยในมังงะอ่ะ
จะมีส่วนที่แบบปรับนิดหน่อยคือความ เขาเรียกว่าอะไรอะความคลั่งเหรอความแบบความบ้าของในมังงะครับแบบ
ความข้างรักอ่ะ
คือมันจะถ้าพูดง่ายๆคือแบบผมเห็นในโลกโซเชียลคือแบบจินคือธงเขียว ส่วนจุนตะในมังงะคือธงแดงไปเลยจินจะมีความ
อ่า
soft กว่าครับผม
และอาคินอ่ะ สมาร์ทรู้สึกว่าอาคินหรือบูมพอเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็สำหรับผมนะถ้าสมาร์ทอะบูมถ้าจินก็อาคินครับ
ทำไมมันเพราะอะไรมัน
มันอาคินผมส่วนตัวจินอ่ะจะมีความผูกพันกับอาคินมากๆครับผม
เราโดดมาแต่ว่าอาคินกับบูมเหมือนกันไหม
เหมือน เหมือนแบบ แทบ เหมือนมากๆจะมีจุดเล็กๆที่แบบอาจจะแตกต่างในความแบบเป็นพี่บูมเป็นอาคินแต่ส่วนใหญ่โดยรวมแล้ว
ยังไงบ้าง
mood vibe ต่างๆคือคล้ายกันมากๆไว
วัยต่างๆเอาไว้
ไว
ได้ยินว่าวัย
<laughs>
อายุห่างกัน เรื่องอายุเหรอ
คล้ายคล้ายคล้ายกันมากครับ
เพราะว่าในเรื่องมันจะต้องมี อาคินจะต้องโวยวาย
อืม
ตัวจริงเขาก็จะมีคำติดปากเหมือนกัน
ใช
มัน่คือคำว่าอะไร
ไอ้บ้าเอ้ย
ซึ่งมันก็เหมือนในเรื่อง
ครับครับ
จริง
มันให้ feel อารมณ์ประมาณนั้นเลย
สมาร์ทงงไหมว่าอันนี้พี่บูมหรือว่าอันนี้อาคิน
ตอนนี้แหละครับ
หมายถึงเวลาดูอยู่เรื่อยอ่ะ
อะไรนะครับ
เวลาอยู่ด้วยกันเรื่อยๆอ่ะคิดว่านี่อาคิน
ไม่งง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  ครับผม อะไรนะครับ ถ้าผมตอบว่าชอบทุกแบบนี่ผิดไหมครับ
ชอบบูมหรือชอบอาคิน
<laughs> ชอบทั้งคู่ชอบทั้งคู่คือผูกพันทั้งคู่ ใช่
อย่างพอซีรีส์มันใกล้จบแล้วอะไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปมาจากเป็นคน introvert เราจะกลายเป็นคนข้างรักเหมือนอันนี้มาจิน
ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ผมมีแบบความอ้อนเพิ่มมากขึ้น ใช่แบบความอ้อนแบบ ส่วนตัวก็คิดว่าตัวเองแบบอ้อนเก่งขึ้น
อาทิเช่นเพราะว่าเขาอาจจะคนจะไม่รู้
อ่ะ
พี่คนนี้เขาอยากรู้เขาจะเลย
จริงผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่า เอ๊ะ เขาจะอ้อนเรายังไงนะ
สมาร์ทอ้อนอาคินไม่ใช่จินอ้อนอาคินสมาร์ทอ้อนอาคินอาคินอ่ะเขาส่ง
<laughs>
character แล้วอ่ะมึงทำมาเอาเร็ว
เออ เดินมาเมื่อกี้ผมนะผมตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็แบบเหนื่อยมากๆขอกอดได้ไหมครับ
รูปแบบ
ขอกอดเหรอ เอามา1,000ก่อน
โอ้ยให้2,000เลย
เดี๋ยวพี่เอาน้ำผึ้งให้มันจะได้เหมือนจริง เอออยากพอมันใกล้จะจบแล้วรีวิวในสิ่งที่ชอบ แต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้
ซีรีส์เรื่องนี้สำหรับผมผมชอบหลาย ๆ อย่างเลยครับ เบื้องหลังการทำงาน เพื่อนร่วมงานทีมงานครับผมแล้วก็แฟนคลับ แล้วก็ผลงานที่มันออกมา ผมรู้สึกว่าผมภาคภูมิใจมาก ๆ แล้วก็คิดว่าแบบมันเป็น ผลงานที่ดีมาก ๆ เลยครับสำหรับผมแบบเป็นสิ่งที่ทำให้ผมภาคภูมิใจมาก ๆ เลยครับ ก็ขอบคุณตัวเองขอบคุณทุก ๆ อย่างที่ทำให้ผมได้มีส่วนร่วมในการทำงานในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ก็สำหรับผมสมาร์ทพูดไปหมดแล้วฮะสำหรับบูมบูมรู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้ครับ จะเป็น masterpiece ของบูมแล้วก็ สำหรับใครที่บูมเชื่อว่าจะมีหลายคนนะครับ ที่ยังไม่ได้ดูท็อปฟอร์มบูมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ลองเปิดใจครับ ดูท็อปฟอร์มก่อนกันไหมในตัวท็อปนะครับ แล้วก็บูมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงมันครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ยังไงตอนนี้ท็อปฟอร์มกอดกันไหมในตัวท็อป ถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับทุกคน เรา มาสนุกกันให้สุดเหวี่ยงเลยดีกว่าครับ เพราะว่าบูมบอกได้เลยว่า 2 EP สุดท้ายเนี่ยสนุกมากครับ แล้วก็บูมเชื่อว่าถ้าคนที่ดูจบแล้วอ่ะ จะกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่ง ครับผม
อ่ะให้ฝากรอบสุดท้ายได้ดูกันหมายถึงว่าปิดโรงดูกับเราเชิญชวน
ครับผมก็วันที่ 25 พฤษภาคมนี้ก็ วันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็จะเป็น Final EP ของ Top Form กอดกันไหมในตัวท็อปครับผม ในทีมงานTop Form
Grand Finale
Grand Finale นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมจอยกับพวกเราเยอะๆนะครับ
ใช่
แล้วก็ในงานจะมี benefit อีกมากมายเลยครับผม
ใช่ครับ ก็ติดตามรายละเอียดได้ครับที่ WeTV ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับทุกคน ก็สุดท้ายนี้ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีไปดูหนังกับแฟนๆครับที่โต่
ใช
เกียวก็สำหรับใครที่มีบัตรก็เจอกันนะครับ แล้วก็ ยังไงสุดท้ายนี้บูมขอฝากท็อปฟอร์มอีกครั้งหนึ่งครับบูม รักโปรเจกต์นี้มากๆครับ แล้วก็ เชื่อว่า ทีมงานทุกคนเนี่ยใส่ใจกับมันมากๆ ยังไง ฝากท็อปฟอร์มด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มองกล้องมองกล้องดูพี่หน่อย